ก็ลงไปนี้เหรอ
อันนี้ไป
ดูโปสเตอร์เนี่ยน้องๆคิดว่าโปสเตอร์ไหนถูกใจน้องมากลงสปอตไลท์ตรงนี้ไม่เคย
ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2545 ณ วิทยาเขตกาญจนบุรี ในปัจจุบันมีนักศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์จำนวนกว่า 400 คน
คณาจารย์ ท่านผู้มีเกียรติ นักศึกษาแล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ งานนิทรรศการโครงงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์กาญจนบุรีครั้งนี้ที่บอกว่าเป็นครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะถือว่ามีความสำคัญมาก การจัดกิจกรรมของวิทยาเขตกาญจนบุรีไม่เคยเลยที่จะไม่เชิญชวนโรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้เห็นคณาจารย์หลายท่านซึ่งก็คุ้นเคยกันอยู่เนี่ยนะคะจัดโครงงานวิทยาศาสตร์ตรงนี้นับว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะเป็นการเผยแพร่ผลงานที่นักศึกษาได้ทำมาตลอดระยะเวลาที่เขาศึกษาในหลักสูตร การทำโครงงานอันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งที่จะสั่งสมประสบการณ์ที่จะออกไปทำงานต่อไปในอนาคตนะคะ
นะคะแต่ว่ารู้ว่าในระดับประถมก็คงจะยังไม่ได้ทำเท่าไหร่แต่คงจะเป็นชั้นมัธยมแล้วก็คงจะมา ในระดับของ มัธยมปลาย
ครับอาจารย์ณัฐวีเนียม คีรีครับ
โซเดียมแลคเตตและโซเดียมคลอไรด์ค่ะ บทนำค่ะ จระเข้เป็นสัตว์เศรษฐกิจซึ่งทุกส่วนของจระเข้สามารถนำมาใช้ประโยชน์สร้างรายได้ให้แก่ประเทศ
เนื้อความชุ่มฉ่ำของเนื้อ ลักษณะปรากฏกลิ่นรสของเนื้อและความชอบโดยรวมค่ะลายที่ฉีดเข้าไปในเนื้อที่ระดับว่าลักษณะปรากฏกลิ่นรสของเนื้อและกลิ่นรสแปลกปลอม
การปรุงเป็นการ cooking เพราะว่า cooking มีหลายวิธีนะครับทำไมอาจารย์เลือกการย่างในการที่ใช้การต้มหรือว่าลวกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช้การต้มเนี้ยค่ะ อาจจะมีการทำให้น้ำข้างในเพิ่มเข้าไปค่ะ ก็จะไม่สามารถศึกษา การสูญเสียออกไปของน้ำได้ค่ะ
ได้พันธะไฮโดรเจนถูกทำลายนะครับเม็ดแป้งดูดน้ำเข้ามามากขึ้นเกิดเป็นความหนืดขึ้นมา
ใจว่าสิ่งที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นแก๊สหรือน้ำมันแล้วจริงๆ เพราะว่า compression log เนี่ยก็คือ ASCII data นะครับจาก mud log แล้วเราก็นำมันมาใส่ลงใน Excel เมื่อนำก็ character นะครับ เมื่อลงในรูปแบบของกราฟแล้วต่อมาในขั้นเป็นแบบไหน สุดท้ายเราก็
แต่ component ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแก๊ส
ใช่ครับ
บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าสมมติว่ามันเป็นเยอะแล้วมีโทษทีว่าใน abstract มันเขียนว่า 36.8
ก็มาเจออยู่บนเส้นที่ระดับสูงกว่านี้เหมือนกัน 6.08 ครับ นั่นคือท่านเหนือกว่านี้ confirm
มีโอกาสที่จะผสมข้ามอะค่ะ ทำให้เมล็ดที่ได้นั้นอาจจะมีลักษณะ ไม่เหมือนต้นพืชไม่เหมือนต้นแม่ที่เราต้องการอะค่ะ การเกิดเมล็ดนะคะ จะเกิดได้ปีละเพียงครั้งเดียวค่ะ จะออกดอกช่วงเดือนสิงหาถึงพฤศจิกา แล้วก็จะติดฝักในช่วงเดือนธันวาถึงมกราค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่ามันผลิตเม็ดมาเนี่ย ทุกปีตลอดปีหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ปัจจุบันหมูยอนับว่าเป็นอาหารพื้นบ้านที่นิยมบริโภคกันมาก สามารถหาซื้อได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นตลาดสดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตได้ น้ำหนักองค์ประกอบหรือ loading อธิบายความของตัวอย่างค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจถึงงานวิจัย
มันต่ำแล้วไงคะเนาะมันก็ไม่แน่ใจบางทีมันต่ำอยู่แล้วเนาะ
มาวัดเชื้อจุลินทรีย์แล้วค่ะ ก็คือเชื้อมันก็คืออยู่ในสามารถที่ยอมรับได้ก็คือต่ำค่ะ
Physical property ก็คือคุณสมบัติต่างๆของฟิล์มนะครับ ตามนี้นะครับ มีทั้งหมด ที่แสดงอยู่นี้6อย่างด้วยกันนะครับ
บวมพองจนแบบว่าไม่สามารถอยู่ในสภาวะนั้นได้แล้วค่ะ มันก็พอได้รับความร้อนไปเรื่อยๆ มันค่อยบวมขึ้นบวมขึ้น แล้วมันก็แตกออกค่ะ
อันนี้เป็นการ คัดเลือกสายพันธุ์
คัดเลือกสายพันธุ์อยู่แล้ว
น้ำนิด
ไปแล้วเนี่ยแป้งสาลีผลิตภัณฑ์บะหมี่มันผลิตจากแป้งสาลี แล้วแป้งสาลีมัน
ใบต้นเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเอาไปพัฒนาต่อไปในการพัฒนาสายพันธุ์ของเราต่อไป
พี่กำลังศึกษาการเก็บอยู่ค่ะตอนนี้ได้2 อาทิตย์แล้ว
ไว้แต่ละภาควิชาแต่ละส่วน
ดูว่าเจอตรงไหนแล้วก็เอามาดูว่าพื้นที่ตรงไหนที่เหมาะสมสำหรับมันนะครับ
เรื่องของ ดอกกันภัยนะฮะเรามาดูกันซิว่า
พื้นที่เกษตรเราศึกษา100 ไร่ กับพื้นที่ทดแทน
ไม่ใช่อันนี้ห้าไม่
20 ไร่อย่างเงี้ย
พี่เขาไม่ได้
ลักษณะตัวมันอะเป็นแบบมันจะคล้ายๆ
เมื่อเช้าก็โอ้โหหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับในตอนบ่ายนะครับยังมีเรื่องของ พื้นที่ที่ชุ่มน้ำนะครับที่บึงบรเพชรในเรื่องของเหมืองแร่
โอ้โหเหมืองแร่ของเรานะครับ
ไม่ใช่เหมืองแร่ธรรมดาด้วยเหมืองแร่ทอง
การใช้น้ำแทบจะไม่มีการใช้น้ำอย่างเดียวเลย แต่ใช้น้ำบาดาลเยอะ
แล้วคุณเอาไปไว้ไหน
ที่เหมืองของจะมีขุดบ่อบำบัด
แล้วแต่ว่ามันมีหลายสีนะเนี่ย คุณภาพของแต่ละสีเหมาะสม กับ
อันนี้ไม่ได้เป็นการขุดค่ะคือเรา
เนื่องจากก็จะมีคำถาม
เมื่อมันสูงใช่ไหมคะก็ต้องมีแรงดึงดูดลงมา
เราจะเลือกชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอะไรนะครับตอบไม่ได้นะครับจบเลยอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะเป็นต้น
ปิด สนิทอะไรเงี้ยคุณก็เปิดดู
ก็ยากเหมือนกันนะ
มันกลัวอะไรอีก ไม่รู้ว่า
ตั้งมหาวิทยาลัยมหิดลที่อำนาจเจริญนะครับ ที่ทำการศึกษา หัวข้อนี้ก็เพราะว่า ในพื้นที่
น้อยแสดงว่าสามารถให้ไฮโดรคาร์บอนได้เยอะก็คุ้มค่ากับการ
ซึ่งกรรมวิธีการผลิตก็มีดังนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนประมาณว่าที่จะเน้น
เป็นประโยชน์ครับไม่เป็นประโยชน์ ที่ว่าเรา
จะมีใจตัวเอง
ใช่ครับอันนั้นแล้วเขาก็ทำการหลอกก็อย่างที่
ได้กำไร
แต่ว่าคือ ในส่วนหนึ่งมันต้นทุนเราจะได้หรือเปล่าต้นทุนตัว
ที่นี่จึงมีขนาด 5.5 ถึง 7.5 ทำให้คุณสมบัติของ pH จึงอยู่ที่ 5.5 ถึง 7.5
500 มิลลิเมตรต่อวันถ้าเกิดฝนตก100 มิลลิเมตรชาวบ้านต้องประกาศแล้วนะว่า มันเสี่ยงภัยแล้วนะ
เสร็จปุ๊บเราก็ตัด cross section สามารถตัด cross section ได้สิ่งนี้มันเป็นการคาดเดา
ผมตั้งใจว่าจะเอาของที่มันเหลือเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าในการ คิดที่ทำตรงนี้ครับ
ในช่วงแรกคืออาจจะเป็นสัก16 ชั่วโมงหรือ18 ชั่วโมงแบบเป็นแบบ anaerobic ก่อนครับ
Control อะไร positive negative เราเป็น control อะไร positive